ธานอสธานอสจิ๋วความดุดันคือหายไปเลย แต่แบบเห็นเหมือนตาเหลือจุดๆ แล้วมันก็น่ารักดีนะ อยากได้อันนี้มินิโยดาใส่เสื้อทอง โยดาทองเอาไงล่ะ โยดาทองต้องมาแล้วไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel วันนี้กลับมานะคะกับซีรีส์ใหม่เซตใหม่ที่จริงๆเขาออกมาแล้วสักพักหนึ่งแต่ว่าซอฟเพิ่งไปตามตามมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาแกะต่อเพราะมีหลายคนอยากให้ซอฟแกะต่อนะคะ และในคลิปนี้นะคะเราอยู่กับเชนเชนเชน Mini Brand Disney Store Edition สองจ้ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคือแบรนด์นี้นะคะ mini brand หรือว่าซูรุ Five Surprise เออเป็นแบรนด์ที่เขามักจะทำของไซส์จริงแล้วย่อส่วนมานะคะ แล้วในหนึ่งลูกเนี่ยเสน่ห์ของเขาเลยคือการบริเป็นกลีบส้มออกมา แบบบรึดออกมาแล้วก็มี ห้า ชิ้นอยู่ใน หนึ่ง ลูกนะซึ่งเราเคยรีวิว Disney Store ไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งตอนนั้นเป็นซีซั่นหนึ่งอันเนี้ยเป็นซีรีส์สองแล้วค่ะ เราก็คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะได้อะไรที่แตกต่างไม่ซ้ำไม่เหมือนกันงี้ เราก็เลยจัดมานะคะ จริงๆเราจัดมาเยอะกว่านี้ แต่เราเผื่อเอาไว้ไปถ่าย TikTok นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม TikTok ซอฟสามารถกดได้ตรงนี้นะคะชื่อ Account นี้ค่ะ แอท softpomz official นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับตรงนี้เนี่ย เท่ากับว่าวันนี้เราจะมีกัน หก ลูกเนาะก็คือเรียกว่ากระบอกละ กระบอกละ สิบ ชิ้น สิบ ยี่สิบ สามสิบ เก่งมาก เราจะแกะกันทั้งหมด สามสิบ ชิ้นในวันนี้มาดูกันว่าเราจะเจอตัวหายากไหม ลงทุนน้อยแต่หวังผลหนักเนาะ ถ้าทุกคนพร้อมนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ คอมเมนต์บอกว่าชอบตัวละครไหนมากที่สุดใน disney แล้วเราไปลุยดูกันเลยค่ะ คาดหวังอยากได้เบบี้โยดาโหมี ultra rare mini ด้วยเหรอ ใครดู Mermaid มาแล้วบ้าง The Little Mermaid เราชวนคุยเมามอยฝองฝอย เราจะไม่ spoil นะคะซอฟไปดูมาแล้วแล้วอยากจะบอกว่า เฮ้ยดีนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ความเห็นส่วนตัวเลยคือเราเข้าใจว่ามันค่อนข้างมีความแตกต่างจากแอเรียลที่เราคุ้นชิน หรือว่าเป็นความฝันเราในวัยเด็ก แต่ซอฟกลับรู้สึกว่าจริงๆ message ที่หนังทำในเรื่องอะหลายๆเรื่องเขาทำดีที่สุดแล้วจริงๆนะเขาเขาคิดมาแล้วนะว่าอยากจะสื่อสาร message อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมมันก็จะมีบ้าง part ที่เรารู้สึกแบบ อย่างเงี้ยแบบ แต่โดยรวม overall ซอฟชอบนะ ใครไปดูมาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ <laughs> เออเรามาคุยกัน ใน edition นี้นะคะ เราจะเจอตั้งแต่ของของ Disney Pixar Marvel แล้วก็ Star Wars นะคะ อาณาจักรของโลก disney หมดแล้วจุดๆนี้ ผู้ครอบครองลิขสิทธิ์มหากาพย์มากๆเลย
But this does put a
ลูกที่หนึ่ง ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าในซีรีส์นี้มันจะมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบยากว่าแบบเราแบบเล็งตัวไหนไว้นะคะ เราแกะลูกแรกก่อนแบบไม่คิดมากแบบขำๆชิมลางเนาะเจอตัวหายากเลยก็น่าจะดีนะเนี่ยอ่าฮะมาแล้วมาแล้วชึบอ่านี่ไงต้องแบบบริสอย่างนี้อุ้ยหลุดมาหนึ่งอันไม่เป็นไร แกะจากกลีบที่กระเด็นมาก่อนไหมอันหนึ่งเนาะกระเด็นมาอันเดียวเลย สิ่งนี้นะคะ เราจะได้อะไรคะแจนแจน ว้าวเฮ้ยคุ้นๆเหมือนเหมือนเคยได้ไหมอ่ะ นี่คือกล่องปิกนิกบาร์บีคิวมิกกี้เมาส์ เอ๊ะคุณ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 เหมือนซีรีส์ก่อนหน้านี้เราได้กล่องกล่องอะไรสักอย่างของมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์ something อะเซตเครื่องครัวมิกกี้จิ๋วอาจจะเป็นกล่องเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งของไม่เหมือนกันซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยเราเคยลองแกะแล้วนะคะคือข้างในไม่มีของนะคืออะไรที่ย่อยจากข้างนอกก็คือย่อย packaging ลงมาเท่านั้นนะคะโอเคชิ้นที่หนึ่งในมิกกี้เมาส์ก็ถือว่าเป็นการเปิดที่ดีเพราะ disney ก็ต้องมิกกี้ถูกแล้วกลีบที่สองนะคะเจนเจน <gasps> ทิงเกอร์เบลเดนเดนอุ้ยน่ารักอู้มันย้อยมันกระจุบกระเจ็บมากเลยอะของจริงอาจจะตัวไซส์แบบบาร์บี้อะไรอย่างงี้มาคิดว่านะ โอ้ยคือมันเล็กจุบจีบมากอือหือ detail ดีนะเนี่ยแล้วซีรีส์เนี้ยเขามีขายเป็นเซตแบบถ้าใครจำได้ซอฟเคยซื้อเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆจำได้ไหมคะ Disney Store อ่ะมีขายเป็นแผงร้าน Disney Store ให้เราด้วยนะแต่ยังไม่ซื้อเฉยๆคืออยากดูไหมล่ะยังไม่ได้ซื้อมาอยากดูไหมล่ะอุ้ยน่ารักมากเลยโอ้โหวนนุ่งวนนิ่งคือเหมือนซ้อมเป็นคนแก่เลยอะเวลาอ่านคืออย่างเงี้ย อย่างนี้เลยคือมันเล็กมากอ่ะอุ้ยน่ารักได้ disney มานะคะทิงเกอร์เบลผมพิเศษพิกซี่ ต่อมาชิ้นที่สามเรายังไม่เจอใบสวัสดีเลยอุ้ย เฮ้ เฮ้ มาจากเรื่อง Cars ว่าตัวละครนี้คือใครใครรู้จักบ้างอะคือชอบยังไม่เคยดูสารภาพยังไม่เคยดู Cars เลยแต่ชอบเครื่องเล่นเขามากที่ Disney Adventure คือเด็ดมาก ดู Invest โอ้โหคือความ detail ละเอียดเนี้ยมัน มันดีอ่ะนี่นะคะซึ่งสิ่งของ Disney Store เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นของที่มีวางขายอยู่จริงตาม Disney Store นะคะไม่ว่าจะประเทศไหนสาขาไหนอะไรเขาอาจจะรวมๆตัว peak ๆมาเนาะสินค้าของ disney มาดูด้านท้ายดิคือแบบตัวหนังสือยุบไข่ปลาไข่กุ้งเลยเอาละค่ะโอ้นี่ไงมีชื่อเขาอยู่ข้างหน้า Jackson Storm เอ๊ชิ้นที่สามผ่านไปชิ้นต่อมา เฮ้ยทำไมฉันได้มินนี่อะเฮ้ยคือครบเลยนี่เป็นบ้านบ้านมินนี่จิ๋วเดี๋ยวดูด้านหลังนะก็คือจะแบบผ่า interior ด้านในให้ดูเลยคือในความเป็นจริงก็น่าจะมีตุ๊กตามินนี่จิ๋วๆมาด้วยนะคะมีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นะคือน่าจะเป็นเซตใหญ่อยู่พอสมควรแต่ว่าเขาย่อมาจนแบบเหลือกล่องแค่เนี้ยแค่เนี้ยลองนึกสิว่าของจริงมีมินนี่นะเนี่ยหน้ากล่องมีมินนี่เมาส์เป็นตุ๊กตาอยู่ โอเค แล้วก็ชิ้นที่สี่ ตามหลักแล้วมันต้องได้แบบเป็น shelf เป็นกระเป๋า เป็นถุง shopping bag สักสักซีกหนึ่งไหมหนึ่งสองสามจำเป็นเฮ้ย ยังไม่เจอ shopping bag but เราได้ Stormtrooper เอาเป็นหน้ากากแน่เลยของจริงคือเป็นหน้ากาก Stormtrooper ที่เรามาใส่กับหน้าเราได้จริงๆเนาะแต่พอเขาย่อยลงมาแล้วค่ะ เป็นอันจิ๋วอันจ้อยใส่กับหัวแม่โป้งไปก่อนนะ <laughs> อันเล็กมากเลยนะคะ เป็นหน้ากากอ่า โอ้มีการยึดด้วยเหมือนแบบซื้อหน้ากากจริงๆมาใส่มาใช้ อ่ะแฟน Star Wars ฟินหนึ่งกลุ่มนะคะ และลายแทงนี่ละเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างลายแทงแบรนด์นี้คือจะน่ารักมากเพราะเขาจะทำตัวเหมือนเป็นใบเสร็จนี่เป็นใบเสร็จย่อมๆท็อปหนักนะยาวขนาดเนี้ยอันไหนดูสิว่าเราจะโอ้โห ตัวหายากอะไรก็ได้ที่สีทองมีโยดาใส่เสื้อ fur ทองด้วยอยากได้อันนี้มินิโยดาใส่เสื้อทองค่ะอยากได้มากๆโอเคบรรดาเหล่าตัวทองคืออยากได้แล้วก็จะมีตัว common เนาะเราก็ได้ไปแล้วตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็แทบจะเป็นตัว common กันหมดเลยเนาะอุ้ยอันนี้น่ารักอะกระเป๋าเดินทางมิกกี้เมาส์เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอยากได้อุ้ยน่ารักมีเจ้าหญิงที่อันน่าจิ๋วด้วยแล้วก็มีแอเรียลแต่ไม่เข้าใจเป็นแอเรียลเวอร์ชันในการ์ตูนนะคะแต่ว่ามีสัญลักษณ์เพชรอาจจะเป็นตัวหายากตัวพิเศษหรือเปล่านี่กระเป๋ามีลายเพิ่มมีลายเดิมแล้วก็มีลายเพิ่มด้วยนะคะอยากได้เลยอยากได้เทียน่าแอเรียลก็อยากได้อยากได้กระเป๋าเดินทางมิกกี้เมาส์ถุงช้อปปิ้งแบบใหม่ก็อยากได้กระเป๋าลาก Frozen ก็ดี shelf ก็ยังคงอยากได้อืมตัวหายากสีทองแน่นอนต้องได้แน่นอนนะคะอืมต้องได้แน่นอนด้วยเนาะผ่านไปกับลูกที่หนึ่ง มาเดี๋ยวเราเปิดกันต่อในลูกที่สองเลยนะคะไปกันอย่างรวดเร็วเจนเดนคิดว่าจะเจอซ้ำไหมอะหมดนี่ให้สะสมตั้งหกสิบแบบก็ครึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สูงเนาะซ้ำอะสูงเลยคราวก่อนถ้าจำไม่ผิดเราได้กล่องมิกกี้เมาส์อะไรแบบนั้นมาเยอะมั้งแบบค่อนข้างได้แล้วก็แอบรู้สึกแบบไม่อยากได้แต่พวกกล่องกล่องที่ย่อส่วนมันไม่เร้าใจหรอก เอ้ยมีชิ้นส่วนพลาสติกกระทบกระทบอยู่อุ้ยเพิ่งเห็นอีกข้อมูลนึงค่ะทุกคนน่าสนใจมากเขาบอกว่าเจ้าลูกพลาสติกตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเขาผลิตมาจากพลาสติกรีไซเคิลด้วยค่ะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยเรารู้สึกดีใจการผลิตของเล่นมันก็ใช้พลาสติกเยอะเนาะแล้วกับแบรนด์ที่ใส่ใจนะคะในเรื่องของการใช้วัสดุที่รีไซเคิลได้แบบนี้คือน่ารักที่สุดมาลูกที่สองแบะกลีบออกมาแบบนี้เราก็อุ้ยแกะอันนี้เลยกันนะกลีบที่หนึ่ง ฉันไม่บอกไปว่าฉันไม่อยากได้อะไรที่เป็นกล่องกล่องมาซ้ำๆบ้านมินนี่เมาส์หลังที่สอง รวยเลยกล่องต่อมาเจนเจนเจนอุ๊ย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 ได้คุณลอตโซ่ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันหายากนะคะเป็นเวอร์ชันทั่วไปแต่โอเคแบบนี้โอเคเลยชอบความไม่ซ้ำนะคะและความจิ๋วนี้นั้นน่ารักมากดูก็รู้เลยว่าของเล่นจริงๆน่าจะเป็นคุณหมีหนุบหนับตัวใหญ่แบบจิบจับอะแล้วก็ย่อส่วนมาก็ยังดูคงความตันๆตรงนั้นได้ดีมากนะคะน่ารัก ต่อมากลีบที่สาม โหยอะไรกันล่ะนี้ภาพยนตร์ช่วงนี้เลยนี่น่ะสไปเดอร์แมนอุ้ยน่ารักมากไม่มั่นใจเราเคยได้หรือยังนะจากซีรีส์ก่อนๆชื่อให้ดูด้านหลังนะคะ detail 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 เล็กย่อยมากด้านข้างก็มีหน้ากราฟิกสไปเดอร์แมนตรงนี้ด้วยสานฝันคนอยากมี Disney Store ที่บ้านเลยอะเอาจริงๆเล่นซีรีส์นี้นะคะมาชิ้นต่อมาชึบ เจ้าหญิงเดียน่า โอ้ my god คุณพระฉันอยากได้อะไรฉันก็ได้โอ้ยน่ารักมากเลยน่ารักน่ารักสุดๆคือ detail ดีอะโอ้ยน่ารักใส่ชุดตอนจบด้วยแต่เป็นเจ้าหญิงเอลโอ้ยน่ารักมาก ปึ้มปิ่มละฟินเฮ้ยกรีบสุดท้าย ฮะเราได้ธานอสธานอสจิ๋วความดุดันคือหายไปเลยพอธานอสจิ๋วน่ารักเชียเวอร์ชันยังไม่ใส่เกราะด้วยเนาะแต่แบบเห็นเหมือนตาเหลือจุดๆแล้วมันก็น่ารักดีนะแบบว่าโดนเขาเรียกว่าโดน distort detail ไปหมดแล้วอะ อืม คือละเอียดยันตูดกล่องข้อมูลแน่นมากแต่อ่านไม่ออกนะคะ ปึ๊บลูกที่สองผ่านไปนะคะก็ได้มาซ้ำหนึ่งชิ้น ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ผลประกอบการยังเป็นที่น่าพอใจน่าพอใจอยู่แต่ถ้าเกิดเปิดอีกกระบอกนึงเนี่ยแล้วมันแบบ run through เหมือนกันหมดเลยเนี่ยอันนี้ sad อันนี้ sad และผลประกอบการเริ่มจะไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่แต่อย่าพูดเดี๋ยวมันเป็นจริงกระบอกที่สองจ้ะเจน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 มา บอกได้ยากจากเสียงและน้ำหนักนะคะยังตอบได้ยากอยู่ว่ามันจะเกิดการเดจาวูหรือเปล่านะคะแบบว่าเฮ้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วคุณจังเลยอะไรอย่างนี้ขอถุงหรือชั้นสักอัน สองอันได้ไหมเนี่ยจากสามสิบชิ้นเนี่ยสองสามอันมันก็ไม่น่าจะเนื้อกว่าบาทนะกว่าแรงอะไรอย่างนี้นะกรีบที่หนึ่ง เฮ้ยจำชื่อน้องไม่ได้มังกรจากเรื่องรายาน้องชื่อซีซูโหคือของจริงน่าจะเป็นมังกรที่ขยับขาได้มีแสงมีไฟมี movement มี action นะคะแต่พอย่อส่วนออกมาเนี่ย fix <laughs> เป็นแบบ fix นิดหนึ่งเฮ้ยแต่กล่องสวยมากเลยอะเนี่ยอ่ามีการจำลองด้านหลังนะว่าเฮ้ยขาขยับได้ไม่ถึงไซส์จริงนะคะจะขยับได้ไม่มั่นใจว่าไซส์จริงตัวจะใหญ่ขนาดไหนเหมือนกันนะคะ edit หาภาพประกอบไม่รู้จะเจอด้วยไหมเนาะมีไหมคนถือไซส์จริงโอเคเราได้มังกรจากเรื่องรายาโอ้ตัวก็ประมาณนี้เนาะพอมีขนาดอยู่เหมือนกันนะคะ ชิ้นที่หนึ่งผลประกอบการยังดีถือว่าเปิดมาเนี่ยไม่น่าจะทับซ้อนจากผลประกอบการกระบอกเก่าโอเคเจนเจน <gasps> ฉันได้ซอกเหรอซอกฉันได้ตัวร้ายมาสองภาคแล้วแต่ว่าสวยมากน่ารักเราได้บัสไลเยียร์ไหมนะจากซีรีส์ก่อนหน้านี้ไม่มั่นใจคือจำได้ว่าอยากได้มากๆเพราะว่าบัสไลเยียร์ในการ์ตูนเขาก็ใส่กล่องอย่างนี้จำได้ปะถ้าเกิดเราได้นี่คือคู่กันเลยนะลูกนี้มีแต่แบบกล่องกล่องกับตัวมีกล่องมีตัวน่ารัก กรีบต่อมา ราพันเซล ราพันเซลมีมีอูคูเลเล่ด้วยเหรอ ของจริงซอฟเดาว่ามันจะแบบเป็นปุ่มให้กดตามสีแล้วก็เหมือนมีเพลงจากเรื่องราพันเซลออกมานะคะหรือมันมีภาคพิเศษที่เราไม่ได้ดูอ่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นฉากที่เขาร้องเพลงปะคะ
ฉากร้องเพลง
When Will My Life Begin นะคะ I play guitar and knit แค่นั้นนะคะ
อ๋อช็อตที่ทำไปเรื่อยเพราะมันย่อส่วนมาดูไม่ออกเลยว่าราพันเซลเคยเล่นซีนผ่านนะเนี่ยช็อตนั้นนางก็ไปวาดรูปอ่านหนังสือกวาดบ้านทำทำหลายอย่างมากแล้วเล่นกีตาร์เป็นหนึ่งในนั้นโอเค ต่อมาเจนเจนเฮ้ย marvel ค่ะเราอยู่กับ Wasp ตัวต่อที่ไม่ใช่เลโก้ นี่คือคุณนางเอกเนาะ Wasp ขออภัยที่ออกเสียงผิดปกติไม่ค่อยเรียกตัวต่อเป็นภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่
Wasp,
Wasp
wasp.
Wasp
เก่ง
วิผลประกอบการพอใจมากหรืออย่าเพิ่งรีบพอใจอย่าเพิ่งดีกว่าอันสุดท้ายโอ้เราได้ Thor ว่าแต่ Thor โดน distort detail มาจน น่ารักมากเลยนะเป็นตัวอ่อนทออะ <laughs> เป็นตัวอ่อน Thor อีกทีหนึ่งเฮ้ยนี่เรายังไม่ได้ shelf ยังไม่ได้ back เลยนี่ Thor เจนเจนเจนอีกนิดนึงก็จะสะสมครบซีรีส์เขาแล้วนะ ผ่านไปกับลูกที่สามค่ะยังไม่ซ้ำ ลูกที่สี่ เออห้ากระดิบนี้เอากระดิบนี้ก่อนเลย <gasps> ฉันเห็นมันทะลุมาเลยเป็นสิ่งที่ฉันอยากได้เจน เจน Oh my god wow it's so cute น้ำหนักมันคือดีมากเลยอะอุ้ยน่ารักน่ารักที่สุดเลยเสียดายมันดึงขึ้นมาไม่ได้เนอะเสียดายมันลากไม่ได้เนอะแต่มัน display ได้นะมันน่ารักมากมากเลยมันมีขายไซส์จริงด้วยหรอเราไม่เคยเห็นน่ะแต่มีไซส์จริงก็ไม่กล้าลากเชื่อปะน่ารักไปเอาเป็นย่อส่วนมาอย่างนี้ละดีแล้วตั้งโชว์ได้นี่เอาไว้ประกอบฉากใครเล่น art toy เป็น prop ประกอบได้ ชิ้นต่อมาอุ้ยวันนี้ดวงดีเลยเนี่ยดวงเข้าข้างมากบอกว่าอยากได้อะไรได้เทียน่ามาแล้วกระเป๋ามาแล้วแอเรียลต้องมาแล้วปะโยดาทองต้องมาแล้วปะเฮ้ยเจเดน อุ้ยได้ของดีอีกแล้วซอฟเคยรีวิวอันนี้ Claw Machine ซอฟรีวิวเคยรีวิวสิ่งนี้มันนานมาแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์เลยคือคลิปเก่ายังมีนะคะยังหน้าเก่าอยู่เลยเออไม่ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรมาเพิ่มหมายถึงว่าวิวัฒนาการตอนนั้นหน้ายังแบบไม่ได้โตเต็มวัยมากอ่ะอุ้ยมันน่ารักอ่ะชอบชอบอุ้ย ทรงดีทรงดีทรงดีมากตอนนี้ทรงดีสุดๆมาต่อเจนเจนเจน โมอาน่า โมอาน่า ต่อมาเจนเจน มันมาแบบรู้ timing เกวน Ghost Spider โอ้ยช่วงนี้เลยที่หนังเข้าฉายนะคะโอเค Spider Gwen ชิ้นที่ห้าเอ้ยทรงดีละมันต้องมีอะไรพีคๆออกมาแล้วหรือปะ เฮ้ยไม่ได้คาดหวังแต่ดีใจที่ได้ค่ะ Woody จาก Toy Story เฮ้ยของจาก Toy Story เราได้เยอะมากเลยอะไอตอนอยากได้ก็ไม่ค่อยได้ตอนที่แบบอยากได้แต่ไม่ได้โฟกัสมากดันได้เยอะเฉยเอ๊ะแล้วโยดาเราจะได้ไหมเนี่ย ครบห้าชิ้นนะคะในลูกที่สี่ผลประกอบการพึงพอใจสุดๆต่อมากระบอกที่สามค่ะอุ้ยทำไมปูดอย่างเงี้ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่าข้างในอ่ะ แกะก่อนเลยไหมซีกที่ปูดเนี่ยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยปูดทำไมปูดชึบ ไม่น่าจะเกี่ยวกับความปูดอันนี้คือถุงมือยิงใหญ่สไปเดอร์แมนอ๋อไม่ได้ยิงใหญ่เลยมันมาเหมือนเป็น Nerf gun แบบว่าปิ้วปิ้วปิ้วเป็นกระสุนเป็นเม็ดๆนะคะย่อส่วนกันมา inspiration จากแอนิเมชันตอนนี้เลยค่ะ The Spider-Man ลูกกระสุนคือจริงๆเขาคงแบบหนีบเป็นลูกๆเนาะแต่ว่าพอมันเล็กเขาไม่ได้หนีบมาเป็นภาพพิมพ์ไซส์จริงคงมีเป็นเม็ดๆนะ อ่ะต่อมา ชึบมาวิได้กระเป๋าพอบอกอยากได้กระเป๋าก็กระเป๋าเต็มไปหมดอุ้ยน่ารักนี่ครบซีรีส์มิกกี้มินนี่เลยนะนี่ได้กระเป๋ามินนี่นะวัยเด็กคืออยากได้อย่างนี้มากแบบลากไปโรงเรียนอะอิจฉาเพื่อนที่มีมากพูดตรงๆอุ้ยน่ารักที่สุดอุ้ยเป็นอ๋อเหมือนเป็นยางนิ่มๆก็ไม่นิ่มนะก็แค่มีความยืดหยุ่นแต่ว่า แน่นอยู่ โอเคชิ้นต่อมาเจนเจนสไปเดอร์แมน
That man's an imposter. That man is the imposter.
เฮ้ยไม่เป็นไรอัตราส่วนยังโอเคผลประกอบการสไปเดอร์แมนที่ซ้ำไปมันเพิ่งออกไปโอเคอันต่อมาเจนเจนเจนโอ้ เอาใจแฟน Star Wars กันบ้างนะคะเราอยู่กับเร เร ชิ้นต่อมาค่ะชึบ อันนี้ฉันอยากได้แต่ไม่ได้พูดออกไปก่อนหน้านี้กระบอกน้ำวูดดี้ อุ้ยน่ารักแต่เปิดใช้อะไรไม่ได้เลยนะคะมาเป็น fix ทรงมาเลยเนาะอุ้ยน่ารักมาก ห้าลูกผ่านไปผลประกอบการค่อนข้างพึงพอใจในระดับหนึ่งค่ะมีซ้ำแค่ สองบ้านมินนี่กับสไปเดอร์แมนนอกนั้นยังไม่ซ้ำเลยหลายตัวที่อยากได้ก็มาคาดหวังกับลูกสุดท้ายมากว่าว่าจะได้ตัวทองอะตัวทองกับเออถุง shelf ชั้นอะไรยังไม่ได้เลยอะตั้งสามกระบอกยังไม่ได้เลยหรอลุยดีกว่าลูกสุดท้าย ได้ยินเสียงชิ้นส่วนพลาสติกกระทบๆอยู่เริ่มจากกลีบไหนก่อนดีเอากลีบที่ไม่ลายแทงก่อนแล้วกันนะ กระเป๋า เอลซ่าใช่ไหม กระเป๋า Frozen ฉันบอกฉันอยากได้ต้นคลิป replay ด้วยฉันมีพูดว่าโอ้กระเป๋า Frozen ก็อยากได้นะกระเป๋าลาก Frozen ก็ดี shelf ก็ยังคงอยากได้ ได้โยดาทองเอาไงล่ะโยดาทองต้องมาแล้วไหมโยดาเฉยๆก็ได้อะยอมลดสเปคนิดนึงหรือตัวทองอะนะได้โปรดสาธุนะเราเหลืออีกสี่กลีบนะได้กระเป๋าเอลซ่าแล้ววันนี้ฉันจะเป็นอะไรฉันจะเป็นแอร์โฮสเตสหรอฉันจะเป็นนางฟ้าติดปีกฉันจะโบยบินฉันกระเป๋าเยอะมาก ต่อมากลีบต่อมา ได้ไคโรเลนค่ะจาก Star Wars Star War มาหลายตัวแล้วนะโยดาจะไม่มาจริง Star Wars ออกแล้วในลูกเนี้ยหรือโยดาจะไม่ซ้ำ แต่โยดาทองก็ไม่น่าจะนับรวมไหมบางอันยังมีซ้ำป่ะแบบแบบ marvel สองตัวเมื่อกี้ยังมีเลยเออชีปะล่ะได้อยู่ Star Wars สองอันแต่ได้ปืนเหรอจะมี Star Wars สามอันไหมเราเหมือนได้อาวุธนะคะอ่านไม่ออกคือตัวมันเล็กมากเขาอ่านไม่ออกนะคะว่าเป็นอาวุธของใครนะใครทราบคอมเมนต์บอกได้นะคะ Star Wars มันสองอันจริงตามที่ฉันพูดเลยอะแต่มันไม่ใช่โยดาอะตัวทองก็ได้อะไม่คาดหวังโยดาแล้ว ซ้ำโมอาน่า
ให้พี่ไปส่งไหม
แหมเร่งเครื่องลูกสุดท้ายหนึ่งสองสาม ซ้ำธานอส อีกตัวหนึ่ง เป็นการจบที่สวยงามไหมเอาจริงๆเราเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็แอบได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเยอะชิ้นอยู่นะถ้าเราไม่โฟกัสว่าจะเอาตัวทองอะเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าแต่ได้ตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นเนี่ยถ้าเทียบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าเราก็ได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราอยากได้เลยนะงั้นเราก็ต้องดีใจกับตัวเองสิคะวันนี้เออได้ของที่ต้องการเยอะแยะมากมายเลยนะคะสามสิบชิ้นคือแกะกันแบบบรึ้มมากเรามันดวงดี เย้และนี่ก็คือการแกะนะคะของจิ๋วมินิจาก Disney Store Series สองของพวกเรา เฮ้ยถ้าเรามองโลกในแง่ดีนะจริงๆเราก็เป็นคนดวงดีมากๆเลยที่วันนี้ค่อนข้างอัตราซ้ำต่ำมากทุกคนไงแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะคะชอบตัวไหนบ้างวันนี้เราแกะด้วยกันมาในสามสิบชิ้นนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกซอฟหน่อยที่ใต้คลิปนะคะหรือว่าใครที่เป็นแฟนๆ disney ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ disney ไหมหรือว่าอยากเห็นซอฟรีวิวเอาอะไรมาให้รีวิวก็สามารถคอมเมนต์หรือแปะลายแทงของชิ้นนั้นๆไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องซอฟปอม channel นะจะได้ไม่พลาดการรีวิวของซอฟจากใครเลยสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มีความสุข <laughs>